สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอ๋มาถ่ายรายการกับพี่เหลือนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีทุกคนนะครับ น้องเอฟเปิดเพิ่งเปิดช่อง YouTube ใหม่นะทุกคนนะ ขอให้มาอ่ากดติดตามด้วย กดติดตามเออัชราทองเทพ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าชช่องนี้ชื่อช่องอะไร อัจฉราชาแนล
อัจฉรา ชาแนลอืม
ใช่ ก็คือเปิดช่องคอนเทนต์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคอนเทนต์เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้
เนี่ย
ถือว่าเปิดช่องใหม่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาถ่ายคลิปอ่ากับเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ทางช่องเหลือเฟือชาแนลวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์น้องเอว่า เป็นไง ทุกวันนี้อยู่ยังไงกินอยู่ยังไง
อืม
สบายดีไหมเพราะเราไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปีแล้ว
สิบปีสิบปีอืม
ใช่ไหม อ่าเฮ้ยคำผานทำอะไรอยู่หวัดดีคนดูหน่อยหวัดดีคนดูหน่อยน้องมิกน้องมิกลูกชายผมครับ
ก็เลย ค่ะ เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆเนาะ
ใช่ใช่
ตัวน้อยหนึ่งอืม ตอนนี้พี่อันโตเป็นสาวแล้วพี่ก็เป็นหนุ่มแล้ว
อ่า ก็คือ
ค่ะ
จะทำแต่ช่อง YouTube หรือว่าทำเพจทำ TikTok ด้วย
มีเพจด้วย มีเพจด้วยค่ะ มีเพจสินค้า ตอนนี้เอเปิด product ใหม่
อ๋อ
อ่า เปิดสบู่อ่าครีมอาบน้ำโลชั่นอะไรภายใต้แบรนด์อันซ่า
อ่านี่
ก็เลยมีเพจ
นี่นี่ช่วงช่วงช่วงที่เราถ่ายไปนะทีมงานเรานี่นี่เดี๋ยวให้ดูปลาให้ดูปลามาดูปลาก่อน นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่ช่วงเราถ่ายอ่านี่นี่ใช่ไหมผู้ใหญ่บนไปทอดแหมา
อยู่ที่ทุ่งนาของเหลือเฟือนะคะ
เราเราได้ปลาจริงๆนะฮะเห็นไหมมีทีมงานกำลังเตรียมกัน นี่เซตให้น้องเอ๋โดยตรงเลยนะ
เยี่ยม โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ปลาพงปลาเผาส้มตำวันนี้ได้กินแน่ๆ
ใช่ไหมส้มตำเตรียมเครื่องแล้วปลานุ่นจับอยู่
ใช่ใช่ใช่
อ่า อันนี้อันนี้คือคือสวนพี่เลยไร่นาพี่เลย
ของพี่เขาของพี่สาวของพี่สาวแล้วเราเราก็มาทำคอนเทนต์หากินหาปูหาปลากินกันอยู่อย่างเงี้ย
ของพี่ค่ะ เอออบอุ่นดีจังอ่ะ
ใช่ทุ่งนาตรงนี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่โควิดไง
อือฮึ
ช่วงที่โควิดเยอะๆคนเขากักตัวอยู่บ้านเราก็อยู่ทุ่งนากัน
ก็
หา
ชีวิตบ้านๆมีความสุขเนาะ
ใช่เราไม่ต้องไปออกไปข้างนอกไงเพราะโรคภัยมันเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ จริงๆค่ะจริงๆ
อ่ะบอกบอกพี่น้องกดติดตามช่องตัวเอง
ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ ติดตามช่องเอด้วยอัจฉรา ชาแนลนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่เหลือ เหลือเฟือมากนะคะ ที่มาช่วยเปิด
เปิดคลิป
เปิดคลิปให้เป็นคลิปแรก
เปิดคลิปใหม่คลิปนี้คลิปแรกนะ
คลิปแรกจริงๆ
อ่าเป็นคลิปแรก แล้วก็ไม่ใช่คลิปสุดท้ายนะ
เว้ย
ต้องทำต่อนะ
เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วต้องขอบคุณพี่เหลือมากกว่านี้นะคะ เพราะพี่เหลือเป็นคนแนะนำให้เปิดคลิปนะคะแล้วก็แนะนำให้ติดตามช่องของพี่เหลือนะคะ
ใช่
เหลือเฟือชาแนล
คือเขาเรียกว่าคนที่มีโซเชียลทำโซเชียลอ่ะ
อืม
อ่า เขาเรียกว่าคนที่มีโปรไฟล์ของตัวเอง
อืม
อย่างใครที่มีโซเชียลเป็นของตัวเองต่อไปเนี้ยเวลามึงไปสมัครงานมึงไม่ต้องไปนั่งกรอกหนังสือ ผมเป็นคนนั้นมาจากที่นี่ ผมเป็นคนนี่มาจากที่นั่น
เปิด
อ่า เรายื่นให้เขาดูเลยนี่ครับ โปรไฟล์ผมอยู่ในช่องนี้ครับ เรียบร้อยครับ
จบ
อ่าใช่ไหมก็
ดีว่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะ ผีเลื่อนแนะนำให้เอเปิดช่อง YouTube เผื่อแสดงความเป็นตัวตนมาได้รู้จักกับทุกคนทุกคนได้รู้จักเอ
ใช่ใช่
เราจะมีอะไรก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกัน
แม่นแล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยแม่นแม่นแล้วไม่ใช่ใต้นี่หว่า
มั่นแล้ว
มันแล้ว มันแล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็
ก็เดี๋ยวฝากติดตามน้องเอ๋ไว้แล้วกันกด อย่าดูเฉยๆนะครับ กดติดตามด้วย มันจะมีตัวหนังสือที่แดงเขียนว่ากดติดตามนะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย มันจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวน้องเอ๋ต้องทำคลิปไปเรื่อยนะสัญญาแล้วนะ
นะคะ สัญญา เดี๋ยวจะมาออกันอยู่ที่นี่แหละค่ะ จะมาออกันอยู่ที่นี่แหละ
ได้ได้ภาษา YouTube เขาเรียก collab
อ๋อเหรอ
collab กัน
อะไร
อ่า ถ้าภาษาดนตรีเขาเรียก audition
อือหือ
แต่ภาษา YouTube เขาไป collab หาคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคนที่มียอดวิวเยอะเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากของพี่ใครที่เข้ามานะ
เยอะ
ยอดวิวมีอยู่ 20 คน 30 คนอะไรอย่างเงี้ย
ๆแต่กลับไปก็ได้ยอดวิว
แต่ไม่เป็นไรพี่ใครเข้ามานี่พี่ต้อนรับหมดต้อนรับหมด ไม่จำเป็นต้องว่าทำ YouTube หรือไม่ทำ YouTube อย่างเอก็มาทำวันนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้วันนี้เองค่ะ YouTube เพิ่งเปิดแล้วก็เป็นการได้รับคำแนะนำจากผีเลือก็เลยเปิด
ที่นี่รู้ป่ะที่ทุ่งนาพี่มีช่องหมดนะนี่นั่งนั่งอยู่เนี่ยนี่พ่อใหญ่อุบลคนโก้สวัสดีครับ
นี
สวัสดีนี่ก็ช่องพ่อใหญ่อุบลคนโก้นู่นนู่น
่
ครับ
มิสเตอร์จอห์นจอห์น
จอนฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
อุ้ยลุกไม่ไหว
ลุกลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหวมิสเตอร์จอห์นเพื่อนผมเพื่อนผมจอห์นจอห์นอ่าน้อง
พี่เตมานี่พี่เต
Yeah?
เอ
What's up?
เอชราเขาเปิดเอ่อ channel ใหม่ เปิด YouTube ใหม่
อ่าแนะนำ
อ่า you you speak
หน่อย
Oh, this is for uh, Ace Channel, yeah?
yeah
Hi, everybody. Hi, Ace fans. Hi, Ace mom and dad. Hi.
พอแล้วอย่าเว้าร้ายกูอายเข้า <laughs> ฟังบ่ออก
แค่ hi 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 ก็หวัดดี
โอ้
hello ทักทายไง
อ่าทักทายกัน
ก็ทักทายทั้ง FC ของของคุณเอ แล้วก็อ่าไข่ที่ดูก็เออ hello หมดเลย
อะไรอะไรใครที่ดูนะ ไข่
ใครใครที่ดู
ใครใครใครอะไรล่ะ
ไข่ ไข่ที่ดูเราก็ติดนะคำพวกนี้เนอะเนอะเนอะ
คำไหนผมพูดคำไหนอ่ะผมก็บอกว่าใครที่ดูอ่ะ
ใคร ใคร ใคร
ใคร
ไข่นะคือไข่ข้างล่าง ใคร ใคร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยศึกษาแล้วกัน
ตกลงไข่ไข่ไข่ไก่
ค่ะ
ใคร
ไม่รู้ ไม่ใช่คนแถวนี้
โอเคอ้าวฝากติดตามเอนะครับอ้าวลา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 
ค่ะ ฝากด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อัจฉรา ชาแนลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ